โอเคครับเราจะมาซ่อมปั้มน้ำนะครับนี่น้ำมันหัวออกตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวให้พี่น้องเห็น นี่ครับ น้ำมันรั่วออกตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนแท้งปั้มน้ำนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนแท้งน้ำกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมสวัสดีนูแมะแซมไซนะครับพี่น้องปองป้ายทุกหมองทุกวันครับผม สวัสดีวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับผมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้อง โอเคครับวันนี้เรามีภารกิจมาเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนแท่งแท่งปั๊มนะครับเนาะสีเหลืองๆนี่นะครับผมที่มันมันหัวนะครับผมเดี๋ยวเขาจะมาเปลี่ยนกันนะครับผมกับ อ่า พี่อ้วนนะครับผมช่างอ้วนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเขาไปเริ่มเปลี่ยน ถัง ปั้มน้ำเลยครับผมก็เริ่มทำการถอดนะครับ ถอดปั้มน้ำนะครับผมออกนะครับ โอเคครับนี่นะครับผมปั้มน้ำนะครับผมที่ผมถ่ายเบื้องหนึ่งหันคือ มันหัวตรงนี้นะครับนี่ ตรงที่ที่มันหัวออกนะครับผมเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนอันตัวสีเหลืองๆนี่นะครับผมเป็นแท่งปั้มน้ำนะครับเนาะ นี่เครื่องปั๊มนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรา ไปลุยกันเลยครับผมครับเดี๋ยวเราจะให้เบิ่งแท่งน้ำที่เราซื้อมาใหม่นะครับผมนี่นะครับผมเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับผมที่เราจะเอามาเปลี่ยนอ่าในเครื่องปั๊มเนาะครับเนาะ อ่าก็เป็นของยี่ห้อนะครับผม MITSUBISHI นะครับผมนี่นะครับผม MITSUBISHI นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรา จะทำการเปลี่ยนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปถอดเครื่องตัวผุ่นนะครับผม โอเคครับคันแล้วเราเริ่มเริ่มถอดนะครับผมถอดเอาปั๊มตัวเหลืองๆนี่ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่ามันหัวเนาะมันผุนะครับผมขึ้นทีสนิมครับ พี่น้องใส่การใส่งานมามาโดนแห้งนะ นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน ถอดนะครับผม ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนทักทีครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราหมุนออกนะครับผม นะ เดี๋ยวหมุนออกครับ อ่าตัวนี้มันเป็นอ่าท่อแป๊บที่ต่อออกจากท่อประปานะครับ เดี๋ยวเราหมุนออกนะครับผม เพื่อที่ทำการเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ากระเบื้องน้ำกันไปเรื่อยๆครับผม โอ้ถ่ายทำกันยากหลายพี่น้องเลยมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งหมุนนะครับผม <laughs> โอเคครับผม ทำการหมุนออกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นปั๊มของ MITSUBISHI นะครับผม ก็เป็นปั๊มอยู่เทิงดาดฟ้าครับพี่น้องเพราะว่าใส่ใส่ปั๊มตัวนี้ดึงน้ำนะครับผมเพิ่มความความแรงของน้ำนะครับบ่ซั้นมันมันบ่ไหวครับ เพิ่มแรงดันของน้ำนะครับผมเป็นใส่อยู่ใส่งานอยู่ดาดฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ทำการถอดนะครับถอดออก อันนี้เขาเอิ้นนี่ยังบุเนี่ย นะครับ เป็นอ่า หัวไฟครับเป็นเป็นไฟนะครับผมที่ที่ที่ไฟมันเข้ามาหนีเนาะ นะครับผมเป็น โอเคครับเดี๋ยวเราทำการตัดสายไฟออกก่อนนะครับผม นะครับ เพื่อสะดวกในการทำงานครับพี่น้องครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราก็สิเปลี่ยนใหม่นะครับเนาะ ตัวเมื่อกี้นี่ที่ตัดออกมันเป็นออกมาจากนี่นะครับนี่ ออกมาจากอันนี้เขาเรียกอะไรพี่ ออโต้อ๋ออันนี้มันจะเป็นออโต้ที่ทำงานนะครับผมที่ตัดออกจากตัวนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเขาเริ่มเลื่อยไปเรื่อยๆพี่น้อง นะครับเข้ากับหมุนนะครับผมเป็นออโต้นะครับ เป็นตัวทำงานเป็นเซ็นเซอร์นะครับ วันนี้ก็เป็นผู้ซอยนะครับผมเป็น ลูกมือเป็นผู้ซอยนะครับนี่ มาจับเครื่องใหม่เครื่องมือซอยเพิ่นนะครับเนาะ เดี๋ยวเราหมุนออกนะครับผมตัวนี้สิเป็น แท่งแท่งปั๊มปั๊มน้ำที่เราสิเปลี่ยนครับตัวนี้ตัวเหลืองๆนี่แหละที่เราซื้อมาของ Mitsu เบิ่งนึงหั่น โอเคครับเดี๋ยวเราเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ โอเคครับเดี๋ยวเรา หมุนมอเตอร์ออกครับพี่น้อง จะยกมอเตอร์ตัวนี้ออกนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยประกอบใหม่เนาะ เดี๋ยวเราจะวางแผ่นแผ่นตัวเหลืองๆนี้ลงไปใหม่ โอเคครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามแนะนำด้วยครับเด้อบ่ว่าจะเป็นทางเพจและทางช่อง YouTube นะครับผมกับผู้บ่าวแนว ชาแนล ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราหมุน หมุนเอาตัวปั๊มตัวนี้ออกนะครับพี่น้อง โอเคครับหมุนออกทั้งสองข้างนะครับผม เป็น นะครับมาซอยเพิ่นนะครับน้องมือนี้แล้วก็หมุนออกครับพี่น้อง สิยกปั๊มตัวนี้ออกนะครับผม แล้วก็ โอเคครับ ครับพ่อก็ทำการถอดนะครับผม ยกออกนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่เราก็ยก ตัวเครื่องปั๊มออกนะครับผมแล้วเราจะเอาตัวนี้ออกเนาะนี่ตัวเหลืองๆนี่ เดี๋ยวเราเอาออกเขาจะเปลี่ยนตัวนี้ครับพี่น้องเรียบร้อยครับผมเอาออกเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนครับพี่น้องครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยครับ อ่านี่แหละครับ ตัวที่เราจะเอามาเปลี่ยนครับผมนี่ อันนี้ก็ Mitsu กันนะครับผมนี่ก็เอาไปซื้อมากับ Mitsu กันนะครับผมเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวตัวแท่งน้ำที่กักเก็บน้ำตัวเหลืองๆนี่ครับผม เดี๋ยวเราก็โอเคครับเดี๋ยวเรา นะครับ ตัวนี้ประกอบอัน เซ็นเซอร์ยังเขาเรียก เขาเรียกอะไรนะพี่เมื่อกี้นะ Automatic นะครับผม automatic ตัวทำงานตัวเซ็นเซอร์ทำงานนะครับผม เดี๋ยวเราประกอบ ประกอบใส่ครับอ่าแท่งไม้ที่เราซื้อมาก่อนนะครับผม อ่าคันบ่ผิดว่าถือกับกอไฟไว้น้ำณที่นี้ด้วยเด้อครับเด้อ โอเคครับ เดี๋ยวจะ ทำการถอดอ่าน็อตตัวนี้ออกนะครับผม โอเคครับลุยเลยครับ นี่ครับเนอกพี่น้องเขาก็นี่แหละครับผมสาเหตุที่เขาเปลี่ยนนะครับนี่ มันแตกเง่ามานี่ครับผม คือมันเก็บน้ำบ่อยู่นะครับเนาะตัวนี้มันก็จะเป็นแท่งน้ำที่เก็บน้ำที่ที่ที่ซอยเครื่องปั๊มนะครับผมให้ทำงานน้อยลงนะครับผม เอ่อช่วยเครื่องปั๊มน้ำนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปประกอบตัวใหม่นะครับผม โอเคครับเราก็ได้ประกอบสองอันนี้นะครับผม สองอันนี้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะยกไปพุ่นนะครับเนาะยกไปหม่องเก่าพุ่นครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราทำการยกไปพุ่นนะครับผมยกมานี่ครับผมยกมานี่นะครับมาตั้งที่เดิม นะครับ โอเคครับเราก็นำมาประกอบเขาอีกคือเก่าครับพี่น้องครับผม ตอนนี้เราก็ยกเครื่องปั๊มตัวนี้ขึ้นมาประกอบกับอ่าตัวแท่งใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวให้พี่อ้วนเป็น อ่า เอาเข่านะครับผมประกอบเข้ากันนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยต่อต่ออ่าท่อประปาตัวนี้ใส่กับเครื่องนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรา ก็ประกอบเข้ากันนะครับผมกับตัวนะครับ กับตัวนี้นะครับผมโอเคครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตประกอบเครื่องก่อนครับพี่น้อง โอเคครับทำการหมุนนะครับผมพี่น้อง หมุนน็อตนะครับ ประกอบให้เหมือนเดิมครับพี่น้องแล้วก็เปิดการทดสอบการใช้งานนะครับว่าน้ำมันสิมาอีกคือเอาบ่นะ อ่าท่านใดที่มี เทคนิคดีๆก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับเนาะ ว่าวิธีการเฮ็ดปั๊มน้ำนี่เป็นจังไดนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราหมุนน็อตเข้าไปก่อน เพื่อประกอบนะครับเนาะประกอบตัวเครื่องก่อน โอ้ ทั้งถ่ายทั้งหมุนลำบากครับพี่น้อง แน่นละแน่นละ โอเคครับเราก็ทำการต่อ ปั้มน้ำใส่กับท่อประปาครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็ นะครับ ต่อกับท่อประปาเนาะหมุนคอยมันอ่าเพื่อแล้วก็มี อ่ายางห้องเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้น้ำมันไหลออกบ่ให้น้ำมันหยดเนาะครับเนาะ โอเคครับ โอเคครับเราก็ต่ออีกท่อหนึ่งนะครับเนาะมันมีทั้งหมดสองท่อนะครับผมที่เขาอันตัวนี้มันเขาอ่าเขาแท่งนะครับผม อันท่อตัวนั้นนะครับ มันที่เขาแท่งน้ำตัวนี้นะครับผมแต่อันตัวบนหนึ่งอันนั้นมันเป็น อ่าเขาเครื่องปั๊มนะครับผมเขาเครื่องปั๊มตัวนี้นะครับ เขาเครื่องปั๊มตัวนี้นะครับผมอันท่อตัวนี้นะครับผมเขา ปั๊มตัวนี้นะครับ อธิบายมาอีกรอบนึงนะครับผมเดี๋ยวสิงงนะครับผมอันตัวนี้เป็นท่อประปาตัวนี้มันสิต่อเข้ากับเครื่องเครื่องเครื่องปั๊มตัวนี้นะครับผม อ่าอีกด้านหนึ่งมันสิเป็นอีกท่อหนึ่งนะครับผมอยู่กลางฝุ่นเดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับผม นี่ครับอีกท่อหนึ่งที่อ้ายเพิ่นกำลังหมุนอยู่นี่คือท่อตัวนี้มันสิ อ่าปั๊มน้ำเข้ากับแท่งตัวนี้เก็บน้ำนะครับผมเพื่อ ช่วยไอ้ ซอยการทำงานของเครื่องตัวนี้นะครับผม ที่ให้เฮ็ดงานน้อยลงนะครับเนาะบ่ให้ทำงานหนักนะครับผม เนี่ยครับผมเป็นท่อที่ อ่าน้ำน้ำ ท่อตัวนั้นนะครับผมที่เอาน้ำเข้ามาในแท่งตัวนี้นะครับผม โอเคครับผม อ่าโอเคครับผมขั้นตอนต่อไปก็มีเป็นการต่อสายไฟเนาะพี่น้องเนาะ ต่อสายไฟนะครับผม ผมสิถามอ้ายเพิ่นก็เพิ่นเว้าบ่ค่อยบ่ค่อยถนัดเนาะครับเนาะเพิ่นเจ็บคอเพิ่น เดี๋ยวเราก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นสายไฟ ที่ต่อเข้ากับอ่าตัวมิเตอร์นะครับเนาะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้อง เอาต่อสายไฟนี่เสร็จแล้วเราก็สิลองเปิดปั๊มน้ำเบิ่งนะครับว่าได้ ใช้การได้บ่ อันนี้เป็น สายไฟที่ออกจาก เขาเรียกอะไรนะพี่นะ ลืมละ ออโต้นะครับผมเป็นสายไฟที่ออกจากออโต้เครื่องตัวนี้นะครับผมออกมามาตัวนี้เพื่อสิให้เครื่องตัวนี้มันเฮ็ดงานเนาะ บอกง่ายๆคือให้เครื่องตัวนี้มันทำงานนะครับเป็นกำลังทำการต่อนะครับผมเป็นสีเทาครับ สีแดงเนาะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราเบิ่งต่อไปอีกนะครับ ต่อเสร็จแล้วเราก็สิทำการเอาน้ำ ใส่นี่นะครับผมหล่อน้ำให้มันขึ้นมานะครับ ว่าปั๊มน้ำเราที่เราเปลี่ยนทำการเปลี่ยนมื้อนี้สิใช้การได้ปกติบ่นะครับผม โอเคครับย้ำอีกทีนึงนะครับผมเด้อผู้ใดที่เบิ่งคลิปของผู้บ่าวเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับเด้อบ่ว่าสิเป็นทางเพจและทางช่อง YouTube นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องน้อยๆอีกช่องนึงนะครับผม ผมก็ เฮ็ดคลิป คือได้อันไหนก็ถ่ายอันนั้นแหละครับผม นะครับพอดีมื้อนี้อ้ายเพิ่นมาเปลี่ยนปั๊มก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับผม ก็ ว่าสิถามอ้ายเพิ่นเพิ่นก็เจ็บคอเนาะเพิ่นเพิ่นเว้าบ่ค่อยบ่ค่อยถนัดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราก็เบิ่งตามภาพเอานะครับ ต่อไปเราก็ทำการต่ออ่า เส้นสีแดงครับพี่น้อง เส้นสีแดงเนาะ เป็นระบบไฟนะครับอันนี้ ตัวนี้มันจะเป็นกล่องนะครับ เป็นปั้มน้ำนะครับนี่ ปั๊มที่อยู่ใส่ในตึกในอาคารนะครับในอาคารบ้านเรือนตึกตามตึกตามอย่างที่แบบส่วนมากในกรุงเทพเขาจะใส่แบบนี้นะครับผมบ่คือตามบ้านนอกนะครับเนาะ ตามบ้านนอกเขาก็สิใส่ใส่ไดน้ำนะครับ เป็นไดโวลต์นะครับผม เดี๋ยวเบิ่งทางนี้นะครับผม โอเคครับ โอเค นะครับ โอเคเราก็ทำการต่อเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง นะครับผมตัวนี้อีกสายหนึ่งนะครับนี่อันนี้จะเป็นสาย สายดินเนาะพี่น้องเนาะสายดินตัวนี้ออกมาจากเครื่องนะครับผมอ้ายเพิ่นว่าเป็นเป็นสายดินนะครับผม โอเคครับเสร็จสับเรียบร้อยครับผมพร้อมที่เปิดการทดลองงานครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ประกอบเสร็จเดี๋ยวเราทดลองงานเบิ่งครับว่ามันสิใส่งานได้ดีขนาดไหนนะครับเนาะน้ำสิไหลดีบ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหมุนหมุนฝาน้ำออกกันพี่น้องเดี๋ยวเราจะเอาน้ำลงนี่เดี๋ยวสิรอน้ำขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นหมุนออกก่อนครับ อันนั้นเดี๋ยวเราเราจะเทน้ำลงในหัน นะครับ เดี๋ยวเราเทน้ำลงในลงในนี่นะครับผม เพื่อล่อเป็นการล่อน้ำเนาะพี่น้อง โอเคครับเครื่องทำงานปกติครับพี่น้องครับผม อ่า เครื่องทำงานปกตินะครับผม โอเคครับเดี๋ยวใจเบิ้งนะครับ นะครับ อ่าเครื่องทำงานปกติน้ำไหลนะครับ อ่าน้ำไหลนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับผมไว้พบกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ